สวัสดีค่ะ กวางจาก Pordipor Yoga นะคะ วันนี้กวางจะพาไปฝึก สาม ท่าสำหรับยืดก้นนะคะ เป็นท่าที่สามารถทำเองได้ที่บ้านง่ายๆเลยนะคะ ก่อนอื่นเลยขอแนะนำว่าให้เลือกทำบนเตียง <laughs> เนื่องจากว่ากวางค้นพบว่าทำบนเตียงนี่แบบดีๆนะคะ รู้สึกว่ามันจะช่วยให้เราเนี่ยไม่ทรมานจนเกินไป เพราะว่าหลายคนเนี่ยบริเวณก้นของเราสะโพกของเรานะจะตึงมากเลยนะคะ ข้อที่สองคือแนะนำว่าควรจะมีหมอนข้างนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้ใช้ในการช่วยจัดการทรงตัวนิดนึงด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ท่าแรกนะเป็นท่าพิเจียน หรือท่านกพิราบนะ เราต้องใช้ตัวนี้ อ่า ก็คือก่อนอื่นเลย อยู่ในท่าคลานนะคะ แล้วก้าวเท้าขวามาที่ด้านหน้า เอาเท้าเนี่ย เท้าขวาเนี่ยปัดมาทางบริเวณหลังข้อมือซ้ายของเรานะคะ วางลงไป ทีนี้หัวเข่าเนี่ยมันจะอยู่หลังข้อมือขวาพอดีนะคะ หมอนเลยค่ะ หมอนที่ได้เนี่ย เอามาวางไว้ใต้สะโพกของเรานะคะ ปึ๊บ มันจะช่วยข้อดีที่เราวางข้อดีของการวางหมอนข้างนะคะ ก็คือหนึ่งมันจะช่วยล็อกเท้าของเราเนี่ยไม่ให้มันขยับปัดไปข้างหลัง แล้วก็ข้อที่สองคือมันช่วย support บริเวณสะโพกขวาของเราด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าใครตึงมากเนี่ยอาจจะขยับเท้าขวาเข้ามาชิดกับบริเวณสะโพกซ้ายนิดนึงก็ได้นะ แต่ว่าถ้าเราได้นะคะ ก็ขยับไปให้มันอยู่ในแนวตรงนะคะ โอ้ อยู่บนเตียงแล้วสบายกว่ากว่าปกติเยอะเลยนะคะ เราค่อยๆเดินมือไปทางด้านหน้านะ ก้มศีรษะลงไปนะคะ จะวางข้อศอกก็ได้ หรือจะว่าวางมือแล้วเหยียดแขนไปเลยก็ได้นะคะ ลองดูเอาที่เราสบายนะ ท่านี้จะช่วยยืดนะคะ บริเวณใต้สะโพกด้านขวาของเรา แต่บางคนเนี่ยก็อาจจะรู้สึกตึงบริเวณหน้าขาซ้ายด้วยนะคะ ก็แล้วแต่ร่างกายคนเนาะ หายใจลึกยาวๆนะคะ เวลาทำท่านี้เนี่ย เราจะค้างไว้ประมาณสักหนึ่งนาทีก็ได้ หรือว่าอาจจะนานกว่านั้นสักนิดนึงก็ได้นะคะ แต่ว่าเอ่อไม่แนะนำให้นานกว่า ห้า นาทีเนาะ เพราะว่ามันจะเยอะเกินไปนะคะ ออกจากท่านะคะ ค่อยๆเดินมือกลับขึ้นมา แล้วค่อยๆเอาหมอนออก ดึงขามาทางด้านหลัง โอเค ทีนี้เราจะเปลี่ยนข้าง ก้าวเท้าซ้ายมา วางเท้าซ้ายหลังข้อมือขวา หัวเข่านะคะ จะปัดมาทางหลังข้อมือซ้ายนะ แล้วเอาวาง เอาหมอนวางลงมาเลย หมอนช่วยขัดเท้าแล้วก็ช่วยรองนะคะ บริเวณใต้สะโพกซ้ายด้วย สบายๆนะ ค่อยๆเดินมือวางข้อศอกลงไป เวลาจะค้างท่านะคะ ขยับได้นิดนึงนะคะ ขยับโยกซ้ายโยกขวาได้สบายๆ แล้วแต่เรานะ หรือจะถ้าตึงมากเนี่ยก็ค้างนิ่งเอาไว้เลยนะคะ ไม่ต้องขยับเยอะก็ได้นะ ฝึกไปเรื่อยๆนะคะ เวลากล้ามเนื้อก้นเราเนี่ยมีความยืดหยุ่นแล้วนะคะ มันก็จะช่วย ให้เราเหมือนกับว่ามันช่วย support แรงที่ถูกกระทำกับลำตัวช่วงล่างเราด้วยนะคะ แต่ถ้ามันตึงมากเนี่ย มันก็ไม่ได้ช่วย support อะไร เพราะมันตึงของมันอยู่แล้วนะคะ ยืดบ่อยๆนะคะ โดยเฉพาะคนที่ออกกำลังกายหลายๆอย่างเนี่ย กล้ามเนื้อก้นส่วนใหญ่จะตึงกันค่อนข้างมากเนาะ แล้วค่อยๆเดินมือถอยกลับขึ้นมานะคะ อึ๊บ เอาหมอนออกมา โอเค อันนี้คือท่าพิเจียนหรือท่านกพิราบนะคะ เดี๋ยวเราจะไปท่าที่สอง ท่าที่สองของเรา วางมือมาอยู่ในท่าคลานก่อน เอาเข่าขวามาวางที่ด้านหน้านะคะ เข่าซ้าย แยกเท้าทั้งสองข้างออกด้านข้างเลย แล้วค่อยๆนั่งลงมานะคะ ปึ๊บ พอเรานั่งลงมาแล้วเนี่ยมันจะเป็นสภาพแบบนี้ ก็คือหัวเข่าทั้งสองข้างเนี่ยมันจะถ้าเป็นไปได้เนี่ยมันจะอยู่ซ้อนกัน แต่บางคนถ้ามันตึงมากมันจะอยู่แบบนี้ ก็ไม่เป็นไรนะคะ เอาเท่าที่เรารู้สึกว่าโอเคกับร่างกายเรานะ หันให้ดูด้านข้างนะคะ เท้าทั้งสองข้างเนี่ยแบะออกด้านข้างเลยสบายๆ ยืดหลังตรงนะคะ ออกนะคะ ค่อยๆหายใจออกนะ แล้วค่อยๆลดมือลงมา ตึงนะคะ ตึงมากๆ ตึงที่สุด หายใจลึกๆนะคะ อย่างที่บอกว่าเป็นท่าที่หลายๆคนละเลยจริงๆนะ กล้ามเนื้อก้นเนี่ย ส่วนตัวก็เป็นหนึ่งในคน เหล่านั้นด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องอาศัยยืดบนเตียงนอนนี่แหละ เพราะว่ามันสบายกว่ายืดข้างล่างเยอะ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 เลย หายใจลึกๆนะคะ ทิ้งศีรษะลงไปได้นะ บางคนเนี่ยถ้าเขาแบบยืดหยุ่นมาก เขาสามารถวางหน้าผากลงไปได้เลยนะ อันนี้เพื่ออยู่บนเตียงนะ ก็เลยถึง ถ้าอยู่ข้างล่างพื้นนี่ไม่ถึงแน่นอน แล้วพยายามหายใจนะคะ เวลาเราหายใจเนี่ย พยายามหายใจเข้าไปให้ลึก แล้วเวลาหายใจออกนะคะ จินตนาการเหมือนกับว่าลมหายใจของเราอ่ะ มันไล่ไปตามส่วนต่างๆ ที่มันเกร็งตึงนะคะ บริเวณสะโพกด้านขวาของเรา แล้วค่อยๆผ่อนคลายส่วนนั้นออกมานะ หายใจเข้านะคะ เดินมือถอยกลับขึ้นมา ออกปากเป่า เปลี่ยนข้างนะคะ เราจะกลับไปอยู่ในท่าคลานแบบเมื่อกี้ หรือเราจะสลับขาปึ๊บแบบนี้เลยก็ได้นะคะ เอาที่เราถนัดนะ หายใจเข้ายืดหลังตรง ออกนะคะ ค่อยๆพับตัวลง อย่าลืมแยกเท้าห่างออกจากกันนะคะ โอ้ย ข้างนี้ตึงกว่าเยอะเลยนะ สังเกตว่าลงไม่ได้เลย มันจะมีข้างใดข้างหนึ่งนะคะ ที่เรารู้สึกตึงกว่าอีกข้างเสมอนะ ค่อยๆสังเกตร่างกายของเราไป ค่อยๆคลายไปเรื่อยๆนะคะ เป็นการค่อยๆเหมือนปรับสมดุลของร่างกายทั้งสองด้านให้เท่ากันด้วยนะ คนเรามันไม่ได้ ห้าสิบห้าสิบ นะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ต่อให้สมดุลดีขนาดไหน มันก็อาจจะเป็นสักแบบ สี่สิบเก้า ห้าสิบเอ็ด อะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นแบบนี้โดยปกติธรรมชาติอยู่แล้วนะคะ เพราะแค่ว่าเราพยายามให้มันใกล้เคียงกันให้มากที่สุดก็คือโอเคแล้วนะ โอเค หายใจเข้าค่อยๆเดินมือถอยกลับขึ้นมา ออกปากเป่า สังเกตว่ากวางจะชอบออกปากเป่านะคะ เพราะว่าช่วงที่เราหายใจออกปากเป่าเนี่ย เวลาที่ลมร้อนที่มันเกิดขึ้นจากการ อยู่ในท่านานๆ หรือว่าความตึงสะสมที่มันอยู่เกิดจากการอยู่ในท่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถึงเราจะคลายแล้วก็เถอะมันก็ยังมีอยู่ มันก็จะช่วยระบายออกมาให้เร็วขึ้นนะคะ จากการหายใจออกปากเป่ารอบสุดท้ายเนาะ เราค่อยๆนอนลงมาเลยนะคะ ใช้หมอนได้นะ ทีนี้เอาเข่า ตั้งเข่าซ้ายขึ้น วางเท้าขวาพาดเป็นเลขสี่นะคะ แล้วกอดเข่าเข้ามา ใครที่ถนัดนะ จะนอนราบลงไปกับพื้นก็ได้ แต่กวางขอมีหมอนนิดนึงแล้วกันนะคะ อ่ะ แล้วกอดเข่าเข้ามาเลย เวลากอดเข้ามานะ พยายามไม่เกร็งข้อมือของเรานะคะ อาจจะใช้แขนทั้งแขนโอบเลย วิธีการกอดเนี่ย สามารถเลือกได้สามอย่างนะคะ เราจะจับที่บริเวณต้นขาด้านล่าง จับ ที่เข่าแบบนี้ เออ ที่หน้าแข้งแบบนี้นะคะ หรือจะเอาแขนขึ้นมาด้านบน แล้วจับที่หน้าแข้งจากด้านบนก็ได้นะคะ เลือกเอาว่าแบบไหนเหมาะกับร่างกายของเรานะคะ เราไม่จำเป็นต้องจับได้ลึกมากหรือดึงเข้ามา เอ่อ ดึงขาเข้ามาใกล้หน้าอกได้มาก ไม่ใช่ประเด็นสำคัญนะ ประเด็นสำคัญคือเราตึงที่ตรงไหน ตรงไหนที่เรารู้สึกว่ามันตึงและ แล้วเรายังหายใจได้อย่างผ่อนคลาย ส่วนนั้นคือโอเคแล้วนะคะ หายใจลึกๆยาวๆ ช่วยคลายนะคะ ใต้สะโพกขวาของเรา ทีนี้นะคะ ปล่อยออก เปลี่ยนข้างมาทางด้านซ้าย โอเค แล้วค่อยๆพักนะคะ ยกตัวขึ้นมาเลย อุ๊ปส์ สามท่านะคะ ลองเอากลับไปทำกันดู ได้ผลยังไง ไม่ได้ผลยังไง บอกให้กวางฟังบ้างนะคะ แล้วเจอกันรอบหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ยืด สามท่ายืดก้นนะคะ